เอฟ ซี ตาดี มองเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ธรรมดา ที่ไม่ได้ใส่เพนเดล่าลดราคานะครับ เอฟ ซี เฮาเนี่ยนะครับพ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับนะครับติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาโดยตลอดนะครับ ทุกคนต่างเอาใจใส่ในรายละเอียดอย่างมากนะครับ อันนี้ผมมองถึงความชื่นชมนะครับบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม หรือแม้แต่เครื่องประดับต่างๆนี่ เอฟ ซี เพิ่นก็ให้ความสนใจเฝ้ามอง และก็เบิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับใจคลิปคลิปนี้นะครับ มีหลายๆเพจแหละครับก็เอาไปลงเอาไปคุยกันนะครับ เรื่องเครื่องประดับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ภายนอกอาจจะมองว่ามันธรรมดาครับนะครับ แต่ว่าราคาไม่ธรรมดาเฮาบ่ได้มาอวดร่ำอวดรวยหรอกครับพ่อพี่น้อง มันเป็นสิ่งของมีค่าของนอกกายนะครับ เพิ่นก็หามาตอบแทน ให้รางวัลเจ้าของนะครับ ในส่วนที่เพิ่นทำมาหากินและเพิ่นประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีระดับหนึ่งก็ใส่นะครับอย่างเส้นที่พ่อพี่น้องนะครับเห็นอยู่นี่นะครับ ราคาก็บ่เป็นธรรมดาครับ ซึ่งคอลเลกชันนี้นะครับ มันจะมีทั้งสร้อยและก็ข้อมือนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องจำได้เนาะซึ่งตามที่บรรดาชาวเน็ต เอฟ ซี บอร์ดบี เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกได้นำเสนอกันเนี่ยนะครับ ว่าราคามันไม่ธรรมดานะครับ เกือบสามแสนครับ คอลเลกชันชุดของมันนั่นแหละครับพ่อพี่น้องนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ เอามองในมิตินะครับ ที่เพิ่นตั้งใจนะครับ ทั้งมาหากินนะครับประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับแล้วย่อมเป็นธรรมดาแหละครับ ที่เพิ่นให้รางวัลตัวเองนะครับบ่แปลกใจครับ นี่ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับบ่แม่นการมาอวดร่ำอวดรวยนำเสนอเรื่องราวที่มันอ่าของนอกกายแล้วมันเกินราคาเกินหยังก็ตามแต่บ่ผมบ่ได้มองมิตินั่นแต่ผมมองมิติว่ามันเป็นสิ่งของที่เขาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเขานะครับและเป็นธรรมดาแหละครับ ที่เขาจะให้รางวัลความเหนื่อยยากที่เขาฝ่าฟันมานะครับอย่าง เอฟ ซี พี่คนนี้เพิ่นก็มาคอมเมนต์ลักษณะที่บอกว่าสร้อย ที่บอสบิ๊กใส่นะแพงมากนะขัดต่ำเสร็จแล้วเกือบสามแสนแหละครับเห็นบ่ล่ะครับเออกำลังฮิตติด top เออหนึ่งในหนึ่งในห้านะครับในพวก อ่า Dior Bulgari Cartier Chanel Celine หยังก็ตามเป็นของแบรนด์เนมราคาแพงๆซึ่งตัวนี้ก็ ติดอยู่ใน top นะครับของที่พี่เพิ่นว่านี่นะครับ ฉะนั้น นะครับ สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับเราเอาใจใส่ รายละเอียด ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตลอดเวลา มันบ่งบอกถึง การทำงานของเพิ่นนะครับพ่อพี่น้อง ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ได้มา สิ่งที่ตอบแทนให้ตัวเองมันบ่เกินกำลังและก็มันบ่เกินอดีตของเพิ่นหรอกครับ นะครับก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ความตาดีของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นั่นล่ะนะครับความเอาใจใส่ของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็นำมาเสนอมาเว้ากัน มาหาเรื่องโศกันว่าซั่นซะพ่อพี่น้องเออ ได้เห็นถึง ความสำเร็จความน่ารักของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี ก็ย่อมปลาบปลื้มเป็นธรรมดาแหละครับ นะครับเห็นผู้ใหญ่บ้านใส่ของ สวยๆงามๆนะครับสมฐานะสมหน้าตา เอฟ ซี กับ ปลื้มใจเป็นธรรมดาก็นำมาเว้ามาสู่กันนี่สิล่ะให้พ่อพี่น้องได้ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย แนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผม มักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะ กดติดตามแล้วพ่อแม่พี่น้องก็กดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในแต่ละมือ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ